อ่ะ ในที่สุด อี พี ที่ หกสิบเอ็ด ก็อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็อ่าบอกได้เลยว่า story ของเจ้า Skibidi เนี่ยเพิ่งลงไป สองสาม วันนะ ก็มีการอัปเดตมา เร็วพอสมควรเลย แบบนี้ก็ถือว่าเออตามเนื้อเรื่องได้ค่อนข้างเร็วนะ ส่วนอัปเดตนะก็จะมีประมาณเออหนึ่งสองสามสี่ห้าอย่างเหรอ มีเออ quest แล้วก็เป็นเออ trade อะไรอะ Trade History เจ้า Dancing Speaker Woman นะเอออ่านี่คือฮีโร่ตัวใหม่ที่อยู่ในเนื้อเรื่องนะ เป็นตัวผู้หญิง มีเจ้า อ่าฝั่ง Skibidi มาสองตัวมีเอออ่าแฟตไรท์มีเจ้าแฟตไรท์แล้วก็ เจ้าบูบัสใช่ไหมอ่านถูกป่าวะบูสบัสส่วนตัวนี้นะคือพี่อ่าคือพี่ไปขอเพื่อนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อนพี่บอกว่าเออเอาไปใช้เลยตามสบาย พี่ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว damage อยู่ที่ประมาณ หกร้อยถึงห้าพัน cooldown อยู่ที่ประมาณสามถึงหนึ่งนะ อืมสามถึงหนึ่ง ดี พี เอส อยู่ประมาณ สองร้อยถึงห้าพัน ส่วนระยะวงอยู่ที่ประมาณแปดถึงสิบห้า จะบอกว่าดีไหมก็มันก็พอๆกับเออเจ้า Jetpack Cameraman ของพี่เลยนะ แต่ว่าแค่อากะแค่ดาอาต่างที่ damage นิดหน่อย ส่วนเออ ดี พี เอส ก็ต่างกันนิดนึง ระยะวงก็ต่างกันมากเลยนะ ดีก็ได้เออเดี๋ยวไปลองในโหมด Insane แล้วกัน เอาเป็น hard แล้วกันนะ ง่ายๆหน่อย อ่าเอาไว้ตรง ตรงนี้อ่ะ ให้เขาชูมือ เดี๋ยวมันวงมัน โอ้โห ไม่ถึงนะเนี่ย เอ้ยถึง โอ้เอ้ย เดี๋ยวแค่เตะเหรอ <laughs> มีแอนิเมชันอื่นไหมอ่ะโห damage ต้นเกมหกร้อยแต่ว่า cooldown นี่นานมากเลยอะสามนะสามวิ ระยะอยู่แค่แปดเองอะต้นเกม ขั้นต่อไปนะจะบวก damage อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย วงอีกสอง แล้วก็ลด cooldown ไปหนึ่งอัปเกรด โอเค ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงใช่ไหม ปกติถ้าสมมติถ้าอัพตันน่าจะมีหูฟัง ดูที่สองวิมันจะอุ้ย ถือว่าตัวถือว่าโจมตีช้าอยู่นะ โอเค ขั้นต่อไป แปดร้อย อื้อหือบวก damage ที่ประมาณ สองพัน เพิ่มระยะวงไปอีกสอง แล้วก็ลด cooldown ไปอีก ศูนย์จุดห้า อัพไป หนึ่งจุดห้า วิอุ้ยก็ถือว่าตีเร็วอยู่นะ แต่อาจจะมีข้อเสียเกี่ยวกับตัวพวกตัวเล็กๆอ่ะ มันวิ่งเร็วเกินไป เดี๋ยวให้เออเจ้าไอ้ spider จัดการเลยกัน อ่ะ ขั้นต่อไปบวก damage อยู่ที่ประมาณ สองพัน แล้วก็บวกระยะวงอยู่สาม ลด ลดไปอีก ศูนย์จุดห้า น่าจะหนึ่งวิไหม อ่ะ โอเค ข้างหลังเริ่มมีกระเป๋าแล้วก็มีลำโพงออกมา แต่ว่าประเด็นคือตอนนี้เออรู้สึกว่าพี่น่าจะแพ้แน่นอน เพราะว่า <laughs> ดูจากสภาพแล้วเออพี่เผลอ skip wave เยอะเกินไปไง น่าจะไหวอยู่มั้ง แค่มั้งนะ โอ้เยอะจัง หนึ่งวิเหรอ พลังตันอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน วง สิบห้า คูลดาวน์หนึ่ง อ่า เริ่มเหนืดแล้ว มันจะมีอาการแหลกนิดนึงอะ เดี๋ยววางเพิ่มแล้วกัน โอเคแพ้เป็นที่เรียบร้อยเอาโอเคทุกคนก็ถึงที่นี้มีเท่านี้ละแค่มารีวิวไอ้เจ้าเอ่อ Dancing Speaker Man Woman เฉยๆคือมันน่าจะเป็นตัวที่ดีสำหรับเอ่อผู้เอ่อผู้เริ่มเล่นใหม่มากกว่านะตัวนี้ อ่ะ มี quest อะไรให้รับไหมไม่มีเลยเหรอโอเคก็ทุกคนก็สกิลนี้มีเท่านี้ละ สุ่มยูยังไม่ได้เลยฮะ